แต่เล่นซ่อนหาดีกว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับผมนะคะก็มาเล่น
เรามีโกดด้วย
เย้เราเฮ้ยเราเป็นคนหาเฮ้ยเราเป็นคนซ่อน
ซ่อนแอบนะเซิร์ฟไฟสิน เราเป็นคนหาเราเป็นคนหา
เราเป็นคนซ่อนซ่อนซ่อน
เดี๋ยว วิธีซ่อนซ่อนไงอ่ะวิธีซ่อนซ่อนไงอ่ะ
ซ่อนซ่อน
ก็ยืนนิ่งๆอ่ะมันจะมันจะนับ
ยืนอยู่เฉยๆ
มันจะนับจากห้าลงไปถึงศูนย์จากห้าลงไปถึงศูนย์คือซ่อนเสร็จแล้ว
นั่งนั่ง
เออ
นั่งย่องย่องอ่ะ
ใครตามใครตามแตงโมที่
ตอนนี้เราเป็นคนเป็น
ไอ้ไม้โอ๊กไว้ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครก็ได้ตามแตงโมมา
เดี๋ยว เดี๋ยวมันมันมันเปลี่ยนเป็นตัว
เราเป็นคนหาเนี่ย
เรามีที่ลับ
อื่นไงอ่ะ
เรามีที่ลับ
มันเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไงอ่ะ
เต้
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นเลย
เต้ก็ไม่รู้หรอก เต้ไม่รู้หรอกเรามีที่ลับ
อ้าว
ไปแล้ว ใต้นี้แหละ เรารู้ต้องมีคนอยู่ นี่ไง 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 เดี๋ยวก็โดนตายไปแล้วหนึ่ง
ทำไมมันไม่เป็นอ่ะ
อืม
ใครก็ไม่รู้นะจุดๆนี้
ทำไมมันไม่เป็นอ่ะ
เต้ตกลงเต้เป็น seeker หรืออะไรเนี่ยฮะ
เป็นคนหา
เราอยากให้มันเปลี่ยนได้อ่ะ
เต้เป็น seeker
เฮ้ย
หรือ hider เออ seeker
ตก เราได้ไปคนหนึ่งแล้ว
เต้
เมื่อกี้เราเพิ่งไปตีมาฮะ
เต้
ต้องมีคนอยู่บนหลังคาแน่นอน
เราเนี่ยนะ เราใบให้เราอยู่ใต้น้ำ
เดี๋ยวนะ ถ้าเลือกว่าเป็นไม้นี่เป็นไม้เลยเหรอ
เออ ถ้าเราถ้าในถ้าหัวเราเป็นไม้ก็เป็นไม้เลยไง เป็นไม้ต้องหา
อ๋อตอนแรกเราแค่ พอมันเริ่มปุ๊บเราคลิกขวาที่อะไรเป็นอันนั้นเลยใช่ไหม
ป่าป่ามันจะมีสุ่มออกมาให้เอง
ไม่ใช่
มันจะสุ่ม
มันจะสุ่มให้เอง
อ่า เราอยากเล่นแบบมันเปลี่ยนได้อ่ะ
แล้วถ้า
เราขยับก็ได้ตอนเนี้ยไม่มีใครรู้หรอก
ดาบนะ ถ้ามีดาบอ่ะถ้าดาบอะเอาไว้ตีกันเขาเห็นไหม
เอาเหอะ เอาเหอะ เอาเหอะ
ดาบอ่ะ
ตรงเนี้ย
เฮ้ย อะไร
เราจะบอกให้ตรงเนี้ย
มันมีเสียงแมวไหมที่ร้องเมียวแบบเนี้ย
ไม่มีใครมา เนี่ยที่ลับ
เดี๋ยว
ลับโคตรเรารู้คนเดียวในเซิร์ฟ
เดี๋ยวพอเราเป็นคนแอบเราขอไปมั่ง เอา
ตรงเนี้ยมีที่รู้มีคนรู้คนเดียวในเซิร์ฟเว้ย
ไม่มีใครเห็นแน่เลยว่าเราขึ้นบันไดอยู่
เอาหมดอะแถวเนี้ยมีอะไรอะเอ้ย เดี๋ยวเปิด texture pack ก่อน เออ มันต้องอย่างนี้ถึงจะสนุก นี่ อย่างนี
แล้วก็
้
แล้วก็ถึงจะกระตุกเฮ้ยเราเห็นเราเห็นมีคนคนหนึ่งกำลัง
เฮ้ย ไม่กระตุกนะไม่กระตุกนะ ไม่ ไม่กระตุก ไม่กระตุก
เนี่ย
ไม่กระตุกบ้าอะไรล่ะ
ทำไมเมลอนเรามีสองอันล่ะ
เฮ้ยทำไมเจอแตงโม
โคตรกระตุกเลยเรา
ทำไม
เรากระตุก
ไม่กระตุกนะ เราไม่กระตุก เราลง texture pack ทั้งอัดคลิปทั้งลง
อู้ชามเอา
texture pack เลยอ่ะ ไม่เห็นกระตุกเลย
เราเด้งอ่ะ เราเด้ง
อ่า
ชิว
ตอนนี้มีคนเป็นห้าคนแล้วเป็นไง
อยากโจมตีไม่ได้
เราเด้งอ่ะ เราเด้ง
เอาโจมตีคนอื่นไม่ได้อะหนีแล้วเย้ บาย
เราเด้งเราเด้ง
ดีใจด้วย จะได้ไม่ต้องหา ขี้เกียจหาอยู่พอดี
อ้าว
เล่น
หลุด
โอ
นั่น้แม่หลุด
บาย
เดี๋ยวไปเล่นคิด พี วี พี กันปะเอ้ยคิดแบทเทิลกันไหม
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟแน่นะ
เอ้ยทำไมมันเล่นไม่ได้
เอาหลุดออกจากเซิร์ฟ เอาหลุดออกจากเซิร์ฟ
แล้วก็เล่นไม่ได้เลย
เรา
โอเคงั้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย